สวัสดีครับ ผมนายแพทย์รัชพล สดาวัฒน์นะครับ การดึงหน้าก็คือการศัลยกรรมนะฮะ โดยการใช้มีดใช้ไหมเย็บนะครับนะ ซึ่งเราหวังว่าจะได้ผลในการเปลี่ยนแปลงคนไข้อย่างถาวร ไม่ใช่ การทำเลเซอร์ ไม่ใช่เป็นการฉีดอะไรนะครับ การดึงหน้าหมายถึงกระทำการอะไรก็ตามกับผิวหนัง ไขมันกับกล้ามเนื้อที่ห้อยหย่อนยานลงมาตามกาลเวลาตามอายุของคนไข้ตามการทำลายตัวเอง เช่นตากแดดมากๆ หรือน้ำหนักลดแล้วมันเหี่ยวห้อย หรือแก่มากๆแล้วมันเหี่ยวห้อย ขาดอาหารและเหี่ยวห้อยอะไรก็ตาม หรือเป็นกรรมพันธุ์ บางคนเป็นแต่กำเนิด ก็จะสามารถที่จะใช้เทคนิคเดียวกันทั้งหมดเนี่ยทำการรักษาได้ โดยใช้กับคนไข้ที่มีปัญหาส่วนใหญ่แล้วจะเริ่มต้นตั้งแต่อายุประมาณ สามสิบ มีถุงใต้ตาเกิดขึ้น มีร่องใต้ตาเกิดขึ้น มีหนังตาบนที่เริ่ม ห้อยดูเหมือนห้อยหนักตก แต่จริงๆแล้วเป็นเพราะคิ้วที่มันเริ่มหย่อนลงมา ทำให้ชั้นตาเนี่ยเล็กลงเล็กลงและหนังตาเนี่ยดูหนักขึ้น ซึ่ง อันนี้เป็นสิ่งที่พบบ่อยที่สุดในคนไข้ที่มีอายุมากนะครับ ซึ่งเราจะแก้ไขได้ด้วยการยกหน้าผากนะครับ กรณีถัดไปก็คือการที่คนไข้มาด้วยเรื่องมีหางตาที่ชี้ลงนะครับ มีหางคิ้วที่ชี้ลง มีขมับ มีตีนกา ก็จะสามารถดึง ขมับเพื่อสามารถที่จะยกหน้าช่วงบนหรือดึงขมับเนี่ยจะช่วยทำให้ปัญหาสามอย่างเนี่ยหายไปได้นะฮะ ปัญหาถัดไปคือการที่มีแก้มเนี่ยกับกับร่องแก้มร่องใต้ตานะฮะ ถุงใต้ตาเกิดขึ้น เราก็จะมีการดึงยกหน้าช่วงบนหรือแก้มช่วงบนขึ้น เพื่อจะทำให้แก้มเนี่ยถูกยกขึ้น มีร่องใต้ตากับมีถุงใต้ตาน้อยลงนะครับอันถัดไปก็เป็นการแก้ปัญหาเรื่องร่องแก้มช่วงช่วงล่างนะครับ หรือร่องน้ำหมาก การทำได้ด้วยการแก้ไข โดยการเอามีดกรีดหน้าใบหูนะฮะ ซึ่งส่วนใหญ่เราจะไปรวมกับการดึงคอ ไปพร้อมๆกัน เพื่อทำให้ร่องแก้มช่วงล่างกับ แนวของกรามเนี่ยที่ห้อยแล้วไม่เป็นเส้นเนี่ยดูแข็งแรงเป็นเส้นตรงก็จะดูเด็กขึ้นนะครับ อันสุดท้ายก็คือคอที่มันมี ป่องอยู่บริเวณตรงนี้ หรือว่ามุมของคอระหว่างคอและคาง ซึ่งต้องเป็นมีเป็นมุม เก้าสิบ องศาหรือมุมแหลม พอมีไขมันเกิดขึ้นมาตรงนี้ มีกล้ามเนื้อห้อยมาอยู่ข้างๆ ก็จะทำให้ตรงนี้ ไม่เกิดมุมของคอ โดยกลายเป็นคอที่เป็นเป็นทรงกระบอก เราก็ต้องทำวิธีการอย่างไรที่ทำให้ไขมันส่วนเกินเอาออกไป เย็บกล้ามเนื้อเข้ามาตรงกลาง สร้างมุมตรงนี้ให้เกิดขึ้น แล้วก็ซ่อนรอยแผลเป็นทั้งหมด ก็จะย้อนวัยให้กับคนไข้ทำให้หน้าผ่องใสขึ้นโดยที่ไม่ต้องเมคอัพนะครับ แล้วก็หน้าตาย้อนวัยไปสู่วัยเด็กขึ้น แล้วก็เป็นวิธีการที่อยู่ถาวรไม่เหมือนกับการทำเลเซอร์ การฉีด การเทคนิคทางผิวหนังทั่วๆไป เป็นหน้าที่ของหมอศัลยกรรมตกแต่งที่มีประสบการณ์ครับ
เพราะความงามสร้างได้ ไม่ต้องไปไกลถึงเกาหลี ศูนย์ศัลยกรรมความงาม โรงพยาบาลเอกชัย